อะไรคะ อะไรคะ
ถึง ซูมถึง ถ้าแสงมาไอตัวนี้ได้อยู่
ข้างในได้ ข้างในได้ค่ะพี่ ได้เลย
โอ้โหสาดเข้าไปครับ นี่ครับ โอ้โห ถ้าหนืดปุ๊บมาเลยใช่ไหม นี่ครับกระเพาะปลานะครับแม่ตุ้ย เขาอยากได้ช็อตเด็ดกว่าผม แต่ว่า สาดมาก็กระแทกหน้าเลยอะ <laughs> นี่ครับโรยแล้ว
มันจะรุนแรงเกินค่ะ
นี่ลองไปดูของเขาดิ แบบเทจะทับตัวเราอยู่แล้วอะ ร้อย พร้อมแล้ว
พี่วางของก่อนได้นะ
เดี๋ยวตักราดหน้ากระเพาะปลาให้ผมอย่างละอันนะ
จ้าได้ค่ะ
ผมฝากไว้ก่อนได้ไหมอะ
ได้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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยดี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 โอ้ยเต็มเต็มจอเลยน่ากินมากดูกระเพาะปลาเขาดิแบบ มันเป็นเหมือนลูกชิ้นเลยเนาะเป็นกลมๆยาวๆเนาะดีๆมาแล้ว โอ้โห พี่เอาช็อตเท นี่ครับร้านนี้ของจริงนะครับ ของจริงอยู่ตลาดนัดปราจีนปกติแม่ค้าจะขายที่ไหนมั่ง
เออวัน
ผมก็ลืมแล้วปราจีนพนมบ้านเรามีไหน
จ้ะ ใช่ค่ะวันพนมบ้านเราเป็นวันเสาร์ค่ะ แล้วก็แปลงยาววันศุกร์ค่ะ
วันเสาร์ พนมวันเสาร์
แปลงยาวเป็นวันศุกร์ค่ะ
ลงหนังปะ
ใช่ค่ะ
ลงหนัง
โรงหนังพนมค่ะ
แปลงยาววันศุกร์นะครับผมนี่ครับร้านนี้บอกได้เลยว่าเจ๋งต้องตามมาซื้อนะครับรสชาติเขาดีมาก บอกก่อนนะก็ได้ว่าเขาออกหวานนิดนัวนิดๆอร่อยนะครับเข้ากันเลยครับนี่ครับดูกระเพาะปลาเขา
เอาใส่ถ้วย
อย่างนี้เลยครับ ร้านนี้ของจริงนะครับ โอเค